ลงประกอบละครเรื่องลิเกหมอลำรับฟังเสียงร้อง ก่อนเห็นตัวเป็นๆ
ทน เอ่ยทนมองมน อารมณ์ ข้าสุดตรม ทนระทม ยามจน เกิดเป็นกาย ก็คลายเป็นเพียงเศษคน สู้ ดิ้นรน ให้คนยามเหยียดนายนา
เสียงมาแล้ ว
คน เอ๋ยคนเห็นค่าหาเฮ ว่าลิเก นี้เหมือนคน เป็นบ้า แต่ศรราม คนนี้มีใจศรัทธา สร้างงานมา เพื่อได้เป็นเพลงกล่อมคน เกิดเป็นคน มันจนยาก มันแสน ลำบาก ไม่ใช่เบา ต้องต่ำกว่าคนจนกว่าเขา ทุกวันนี้เฝ้า ทวิน ได้ ปลูกไม้ ลุกลม ปลูกชะอมข้างรั้ว ปลูกมันเทศ กินหัว ปลูกถั่ว ผักกระถิน ต้องหาเย็น กินเช้า พอซื้อข้าว ซื้อกับ ชีวิตไอ้แผน มันแค้นครับ เพราะไม่มีทรัพย์มีสิน ต้องหาเลี้ยงเมีย เลี้ยงแม่ หาเงินแค่ พอกิน ชีวิตของแผน คนเราทุกคนเกิดมา จะรวยหรือว่าจะจน ก็คงจะขึ้นอยู่กับบุญวาสนา และด้วยความยากลำบากของครอบครัวแผน จึงทำให้แม่สาย ท่านต้องล้มป่วยลง แผนนะออกมาหางานทำได้สามวันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้งานทำเลย วันนี้นะใจไม่ค่อยดี นึกเป็นห่วงแม่สาย ที่นอนป่วยอยู่ที่บ้าน โชคดีที่ได้เกสรเมียรัก คอยดูแลแม่สายอีกแรงหนึ่ง วันนี้แผนเลยตั้งใจ ว่าจะกลับบ้านไปดูว่าอาการป่วยของแม่สายนะ ท่านดีขึ้นบ้างหรือเปล่า ถ้าหากว่าอาการป่วยของแม่สายดีขึ้น ก็ตั้งใจ ว่าจะออกมาหางานทำเหมือนเดิม เจ้าแผนหวั่นใจ เออ เสียหนักหนา เป็นห่วงแท้แม่ข้าเอ๋ยกับเกสร ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับด้านรางวัลนะครับ
ลิเก ลิเก ร่อนเร่แรมร้อนที่กินที่นอน เป็นหลักแหล่งเสียเมื่อไร เวลาท่านนอนเป็นเวลาผมหากิน เหงื่อใคร ไหลรินเช็ดเหงื่อเช็ดใคร ถ้าเล่นดีก็มีคนชม ยกย่องนิยม ชื่นชมกันใหญ่ ถ้าเล่นไม่ดีร้องฮีร้องแห่ ขอกราบพ่อแม่โปรดจงเห็นใจ ลิเก แล้วมันเป็นของเล่น เราจะไปกาเกณฑ์ให้มันดีได้อย่างไร ถ้าหากเล่นดีคืนนี้นะครับกราบคณะเจ้าภาพจงมารับเอาไป สอนรามเล่นดีคืนนี้แม่ทูลหัวกราบคณะแม่ครัวจงมารับ เอาไป ถ้าเล่นไม่ดีคืนนี้แน่แนวพ่อบนรักแม่ดวงแก้วจะมารับเอาไว้ เออ ขอกราบงามๆที่เมตตาสอนร มเอ่ย ตามชม
ขอบคุณอีกครั้งเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือ มอบให้กับพระเอกผู้นำทีมงาน
ขอบคุณครับ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป คืนนี้พระเอกของเรารับบท มีเมียแล้วนะครับชื่อว่าเกสรมีแม่ชื่อว่าเยายสาย ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้นานครับเป็นห่วงเมียเป็นห่วงแม่ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ และสำหรับ